ลมนะตั้นเดี๋ยวกล้องลมนะ
เออลมพัดนะ
ล้ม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 
ลมแรง เป็นไงลูก
ไม่เป็นไรครับ คน ต้นหัวเราะ
ลมมันแรง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2488 ระเบิดปรมาณู fat man ได้ตกลงใส่เมืองนางาซากิ ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตราว 80,000 คน สวน peace park แห่งนี้ได้สร้างขึ้นณจุดที่ระเบิดตกใส่เมืองนางาซากิ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์อันโหดร้ายในครั้งนั้น ปัจจุบันเมืองนางาซากิมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก รถรางที่นี่ใกล้ไกลก็ 120 เยน มีตั๋วเหมานะครับ รถแน่นบางช่วง บางช่วงรถว่าง การเดินทางสามารถเลือกใช้รถบัสได้อีกทางหนึ่งครับ ที่ dejima warlf เป็นสถานที่ที่เรามาหามื้อเที่ยงทาน ร้านแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นบุฟเฟ่ครับ จริงๆแล้วมีร้านอาหารเพียงไม่กี่ร้าน แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเรายังไงก็ได้กินบรรยากาศริมน้ำครับ เมืองนางาซากิกลางคืนค่อนข้างเงียบ แม้กระทั่งถนนคนเดินอย่างฮามันมะจิ ก็มีคนไม่มากมายเท่าไรนัก หรืออาจเป็นเพราะว่าเป็นเวลาพักผ่อนของคนเมืองนางาซากิก็เป็นได้ การมาเยือนครั้งนี้เราลืมไปเลยว่าเมืองนี้เคยถูกทิ้งระเบิดใส่ นั่นเป็นเพราะความเจริญของเมืองที่มีพัฒนาการอย่างน่าทึ่ง น่าจะนำมาศึกษาว่าเขาทำกันได้อย่างไร เพราะเราทุกคนก็อยากมีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างเมืองนางาซากิเช่นเดียวกัน